ดูหน้าตาแกงหยวกนี่ วัตถุดิบของเราก็จะเป็นต้นกล้วยหนึ่งต้นเลยนะ นี่ ตำ ถั่วเหลือง พม่า ใส่เครื่องแกง เริ่มกันเลยนะจ๊ะ เราเอาถั่วเหลืองพม่าเนี่ย เอาไปแช่น้ำก่อนนะ เม็ดมันจะใหญ่มากกว่าถั่วเหลืองไทย เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นใส่หม้อตั้ง ไฟเลยให้เดือดประมาณ 20 นาที แล้วเราก็ไปแอบตัดต้นกล้วยมา1ต้นเลยนะ แล้วก็ปอกเปลือก ต้นกล้วยเราปอกเปลือกมาก็จะกลายเป็นหยวกกล้วย นี่เอาแต่แกนต้นไม่แก่ไม่อ่อนไปนะ เอามาหั่นเล็กๆนะ พอชิ้นพอไม่ต้องหนามาก จากนั้นเราก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้กระเทียม กะปิ เกลือนะ เครื่องแกงเราจะมีเท่านี้ เดี๋ยวเราจะโขลก ใส่เกลือลงไปด้วย ตำเครื่องแกงทุกอย่างให้เข้ากันก่อน พริก หอมแดง ตะไคร้ ตามด้วยกะปิ นี่ เป็นไง รวดเร็ว พ่อบ้านวันนี้ ใส่ถั่วเหลืองญี่ปุ่น เอ้ย ถั่วเหลืองพม่าลงไปด้วย นะ ต้มแล้วก็เอาพอให้มันเข้มข้น นี่ เห็นไหม นี่ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน เอากระเทียมลงไปเจียว เสร็จแล้วเอาเครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้นะ ใส่ลงไปผัด ผัดไปเลย พอมันเหลืองได้ที่ก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ลงไปเลยนะคะ ผัดไปไฟอ่อนๆนะ อย่าใช้ไฟแรงนะช่วงนี้นะ เพราะพริกแกงกับกระเทียมก็จะได้เข้าเนื้อกัน จากนั้นเราก็ใส่หมู3ชั้นลงไป ผัด ด้วยไฟอ่อนๆมันอันนี้หน่อยแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง เพราะมันแห้ง ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวนะ จากนั้นเอาน้ำล้างครกมาใส่ นะ ปิดฝาไว้ก่อนให้น้ำล้างครกเดือด แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุง รสชาติกันต่อไป นี่เอาถั่วเหลืองมาใส่เลย ถั่วเหลืองที่ต้มไว้นะ ต้มไว้ 20-30 นาทีอ่ะ เห็นไหม เอามาใส่ จากนั้นก็ใส่ หยวกกล้วยลงไปเลย นี่ เติมด้วยผงปรุงรส หอมๆ เขี่ยให้มัน เดี๋ยวให้ ถั่วเหลืองนะสุกแล้ว แต่หยวกกล้วยยังไม่สุก เราก็ปิดฝาไว้สักนิดหนึ่ง ให้หยวกกล้วยมันพอได้สุกหน่อยหนึ่ง นะ จากนั้นเราก็ใส่ ชะอมลงไป นะ ใส่ชะอมลงไป แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น วุ้นเส้นอ่ะมันสุกง่ายนะแล้วก็ตามด้วยต้นหอม จากนั้นลองชิมดูก่อนรสชาติโอเค นะ รสชาติโอเคแล้วเราก็ตักใส่ชามเลยนี่พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะแกงหยวกกล้วย